เรื่องใช้เงินให้ตรงคุณค่า เราไม่ได้เหนื่อยเพราะเงินไม่พอ แต่เหนื่อยเพราะเราใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญมากกว่าสิ่งที่ให้คุณค่ากับชีวิต ความต่างของชีวิตที่วุ่นวายกับชีวิตที่มั่นคง อยู่ที่ความสามารถในการถามตัวเองว่า สิ่งนี้จำเป็นจริงไหม หรือแค่ถูกกระตุ้นให้ซื้อ นี่คือหัวใจของคำว่า value spending ใช้เงินตามคุณค่า 1. เงินคือพลังงานชีวิตของเรา ลองมองเงินแบบนี้ เงินเท่ากับเวลาที่เราใช้ เงินเท่ากับแรงที่เราเหนื่อย เงินเท่ากับความอดทนที่เราใส่ลงไป เงินเท่ากับการแลกด้วยพลังชีวิตของเรา ดังนั้นทุกครั้งที่ใช้เงิน เรากำลังใช้บางส่วนของชีวิตเราไปด้วย Spend wisely, live wisely ใช้ให้ฉลาด อยู่ให้ฉลาด ถามตัวเองเสมอว่า สิ่งที่กำลังจะซื้อ มันคุ้มกับส่วนหนึ่งของชีวิตเราจริงไหม
2. บางอย่างราคาไม่แพง แต่แพงมากสำหรับใจ บางครั้งสิ่งที่ดูถูก เช่น อาหารดีๆ ความสบายใจ การนอนหลับแบบเต็มอิ่ม กลับให้คุณค่ามากกว่าของราคาแพงที่ไม่ได้จำเป็น Worth ไม่เท่ากับ price หรือคุณค่าไม่เท่ากับราคา ถ้าสิ่งใดทำให้ชีวิตดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น หัวใจเบาขึ้น แม้จะราคาเท่าไหร่ก็ถือว่าคุ้ม 3. ของบางอย่างแพง แต่ไม่ให้คุณค่าเลย เสื้อผ้าใหม่ไปอีกหนึ่งตัว ของแต่งบ้านที่ไม่ได้จำเป็น ของสะสมที่ซื้อตามกระแส ดินเนอร์ราคาแพงที่ไม่ได้มีความหมายอะไร รางวัลชีวิตที่ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นจริง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ผิด แต่ถ้ามันทดแทนความว่างเปล่าข้างในไม่ได้ มันก็เป็นเพียงความสุขชั่วคราวที่แพงเกินไป
4. การใช้เงินที่ดีที่สุดคือการซื้อคุณภาพชีวิต ซื้อเวลาดีๆ กับคนที่เรารัก ซื้อประสบการณ์ที่ทำให้เราเติบโต ซื้อความรู้ที่ทำให้เรามีอนาคต ซื้อสุขภาพที่ดูแลตัวเอง ซื้อความสงบ เช่น หนังสือดีๆ หรือกาแฟเงียบๆหนึ่งแก้ว ซื้อการเดินทางที่เปิดโลกใหม่ นี่คือการใช้เงินแบบ invest in yourself ลงทุนในตัวเอง สิ่งเหล่านี้ทำให้ชีวิตมีค่ามากกว่ามีของ 5. ถามตัวเองเสมอว่า ซื้อเพื่ออะไร ก่อนจะจ่ายเงินให้หยุด1วินาทีแล้วถามว่า ซื้อเพราะอยากได้จริง ๆ หรือแค่กลัวพลาด ซื้อเพราะชอบ หรือแค่ตามคนอื่น ซื้อเพราะจำเป็น หรือแค่แก้เบื่อ ซื้อเพราะมีคุณค่า หรือแค่มีราคา การถามแค่นี้จะช่วยประหยัดทั้งเงินและหัวใจ สรุปที่ใช้ได้จริง ชีวิตดีขึ้นทันที เงินที่ใช้ไปอย่างมีคุณค่า จะกลับมาเป็นชีวิตที่มีคุณภาพ และจำไว้นะครับ ความร่ำรวยไม่ได้มาจากการหาเยอะ แต่มาจากการใช้ให้ถูกที่ถูกคุณค่า ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องลับสมองเติมพลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันในตอนต่อไป สวัสดีครับ